ตัดภาพอ่ะัดนี้ผัดเมเซียวข่อยรัวซาวมีนาเพื่นเนาะหาย่างน้าเบิ่งว่ามันหลึกพอลึกสุดเลยกับเบิ่งเอาน้องพี่น้องะเกือบหัวเข่าสาวมีนาเพิ่อนหัววนกลางนี่มันไปสีเหลือ,อ,าานนอนก,น,น,ก,อกน,น่อยลูกเป็นยังน้อยเนยยาะใส่ใครเป็นผู้หักจ้ะสบายดีด้วยลูกสบายดีเป็นเพื่อนเนาะคนหมักคอเนี่น ขอแสดงความเสียมกเสียใจน้ำได้ย่าเด้อบอนอยู่ห่นกระตุ้นน่นน้องน้องเบริโภคทเกอบได้ยาก้ยยาแค่นี้น้ป็นยังเป็นลูก้ออ่นานังน้องกินทานลำปูคนในขึนสสวรรกันฟ้าปูคนกดามืดสวมทุดองยาง ฮะมันมันโมมีรสชาติของสากบ่ชิมแกงให้ได้บ่ ได้บอ่เนาะแต่กระบะแต่อีโตนเล่าพี่น้องเอ้ยมือทรงสการ์บถือกับมือพาลงบนโต๊ะกันสิเนาะโอ้ยมันก็ไปยากมายากขู่คนก็บ่คอยอยากมีพี่น้องเนาะถ้าพาลงบนตกสิมัอนี่สองซบกันได้หมดนี่อ่าเนาะสบายดีเด้อเนาะการเอื้อนเอิ้อนลำเบาคงบจิตเได้เนาะน่าจะแม่น ยังเลยนั Hence, mm, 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 okay ่งต่อแล้วเาแนะนำปูนยานเลยอ่าก็คือบ้านโคกไงมื้อนี้น่าจะไปสองงานเลยได้พี่น้องเนาะเพราะว่าทางเข้ามาันก็เห็นก้อนหนึ่งเนาะมานี่ก้อนหนึ่งนี่แหละเฮือนแล้วก็โอ้ดอกแคมทางสิทางพอดีเป็นทางผ่านน้ำไหลลงห่วยนะมันก็เลยมาโอมอยู่ตุงนี้เลยมันตันลงห่วยผมได้ลงทองน้าผมได้ทางบน เือนบ่อจิตนี่เป็นทางสีแยกพี่น้องเนาะสามแยกสีแยกนะหนึ่งสองสามสีโอ้โหทางอันน้ำไหลลงหัวรถเป็นหงองไปเลยว่าคุณเนาะพี่น้องเนาะจอดไว้พูดกับยางลงมาด้วยบัตนี้พี่น้องเลยนี่นี่ลงมาเบิ่งท้ายนอนได้กะขอกราบพักท้ายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีขับรถสุขสุกสนพี่น้องเนาะบันจันทางของเราคงไทยเดือนธัตวาระเทศนนำ ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบอตาบานเฮาคือเกา่าเนาะนี่ก็มาหอดเดือนผู้ที่เพิ่มเสียชีวิตแล้วนะครับเสีาายมุกเสียใจน้ำคือพอ,น,อน้องศพเนาะพอน้องศพหลายคนคือจะได้เห็นรายละเอียดนะบอจิตเป็นการถ่ายอัปเดตลงทุกมือโยโดยคือบอตากะผู้แต่ว่าทางผู้คนเสียชีวิตนี่เพิ่มเสีย แต่ไรมาแต่พุกบริษัทเนาะมาทรงนี่พี่น้องเลยเนาะเรื่องเล่าเป็นอะไรบ่อตากับพี่น้องเลยพี่แต่ว่าก็ละวันนี้กับมาทรงสัการเพิ่นแสดงความเสียมุกเสียใจนะเพิ่นพี่น้องเลยไเดี๋ยวคอยที่ลงไปเบิร์นก่อนเด้อเลิร์นก่อนเลยเบิร์นเนี่ถ้าแม่เพิ่นยังเบิร์นนะเพียงงานนาแข่งวะขนาดอยู่เทิงเนี่ยฮะอยู่นี่สิบโมเพียงหัวเข่าวะล่ะลงไปยเบินก่อนเนาะเออ าก็ต้องอย่างโค้งขึ้นห่งคนละโค้งไบบอลคนอันการเต็นโอ้ยไม่เสียวเจ้าเพื่นะไยเราผู้ใดไม่เสียวเจ้าโอ้ยบอจือหอดอันซามีหน้าเนาะพี่น้องคิดว่าทาแม่ทางใดวะซั้นย่างน้ามันความเพื่อนมาเนาะกคดโพว่าน้าร้าย คนที่จอดไว้ดนีผัดตันทางหมูน้อยยี่น่อย,ย,อยผัดลดอันทางทีมงานลงซกคนชิมาอีกตอนได้จอดที่เทิงอะไรต่างมลงมาเก่านะเพือนผัดจี่จีทางนะ้ะพี่น้องบ่มีเดินเนยบันที้ทางผัดเป็นทางอาซ้ายน้ำลงห่วยผ่านนีเลยอังเหลืออยู่นี่แห้ง บอกพลังงานมวลควรไปส่งสก,การ์หนฝนตกฝนลินเมื่อวานยังแดดแห้งๆนะแต่ไม่มีว่าลินเลยแต่เมื่อวานตั้งแต่ต้นเที่ยงคืนพคนละจนเท่าตอนนี้ก็บวันเก้าโมงเช้ายังลินเลยฝนส่งสิยุบง่ายพุ่งสีเหมือๆก็ได้ยินท่อพอลคนว่าพายุเข่าวันหรอกเครื่องคลายสเม่ก็นวาจะไปลงตลาดนัดบ้านโคกน้อยกับบริป้ายเลยเนาะเตรียมเครื่องไว้แล้วไปฝนตกก็เลยบริไป คล้ายๆกับอะไรคนซื้อกับมุมี้เนาะคนตกมุมี้ใอยากรอตลาดเนาะย่าปลายยงฝนไปใส่มาใส่กันย่างน้องๆงนานมีงา,านนี่กระติกงานวันนี้ฝนแห้งเรียงบ่ได้เลือกมือบ่ได้เองเนาะเยังไงลงไปอ่ามันจดดอดรถบ่ คนกันยังบ่ทันมาไล่เราเนายะยังบ่หอดมงในกับอี่อย่างกะเงินมีสองงานเราผลกันไหนชี้แยก่กันไปนี่แหละเพื่อนอีกหนึง่งไปอยู่ทางเขาบ้านเราะผลกันแห้งใกล้ผนสิมาหอดปลาซาทางปูนี่ว่าใกล้ปลาซาอยู่แต่ว่าทางผัดยากบอลอันน้ำไหลแห้งนี่เหมือนถ้ามันถา้นถาส้มต้นเข้าไปนันน่งคุณ้องว่า ต,าาตัดภาพอา่ะแบบน,นี้ผัดเมเซียวขอโขลวสาวมีหน้าพเนาะหายางนา้าเบิ่งว่ามันเลุกโขลดสกับเบิ่งเอาน้อพี่น้องเกือบอ่าหัวเขา่าสาวมีหน้าพิ่นพอบอกลานี่มันก็สีเหลืกหจังหน่อยทางลงหวยเนาะ แค่หากตะตกุกแค่ไอคืนเดียวเ,ยเราทำริน,ล,นาลายมือวิสามเลยน่ารำไรอะนี่โอ้โอยังเกืบอบฟาบังเอาเป็นจังได้เนาะขึ้นจอดอยู่พุ่นที่ชิซูน้ำข่อยพี่อ่าเอาเสือข่อยไปเสร็จจังได้น่ะน่ะ,ะว่าอยู่ชิซูน้ำข่อยสร้างเป็นคนน่ะนี่ยัง ไปเจาะใช่ไหมคุณเพื่อนโมจิบอนะโอ้ยลงเถอนะผู้น่ะเพื่อนโมข้า่ผู้สะบาเหดจังสีถอยกลนืนเถิดเรียบร้อยจ้ะที่ค่อยได้สะบาเบิ่งน้ำนะเจ้ากลับไปกลับมานี่เลยแหงลงผักเลยห่องงิอย่าเห็นนะถอยกลับเลยนี่น่ะนั่นะนะ โดดลงมายังบอกอีวันเดียวขึ้นจอดอยู่เพื่อนบอกจริงเพื่อนเรียบร้อยโลดบาดอีกทีเรวเลยจมลงจมลงได้สอดเด็ดโลดเพื่อนเกิดเชียจ้ะเอ้ยไรวะนี่ไฟหมองให้ลงนี่ฮะตายคลอ์วันี้อ้าวฮะทางกันเลยวันนี่เอามาพี่วันนี้มันเลิกนี่นะแต่ตันทางหัวจ้ะเอ็นทีดิ้งกับได้เลิกพ้นได้ค่ะ เพิน่นบาเท,ที่ยววะเที่ยวค่ะเจ้าหลีกเอ้าเจ้าเอา,จเอาหัวซุปขุนเทิงฮะน่ะนี่เลยอุ้ยถ้ากันเห็นแนวนี้เซยเลยหนึ่งวัดสีไปอันทางหลังเนาะถอยหลังบัดค้ากราฟอีกจก้ะถอยจังได้หวะนี่<อ>จะอันคือบอไปซุปเบียกเบียนขึ้นแนวนี้ได้บ่รันทางขึ้นยางมาดิสะ่ะพอหลีกให้ค่าเจ้ายางนี่ เดิถนะอยถอยก่ะถอยนะู่นนี่ผิดอันเจริญเตินอยู่มันมันยากบอจอดรถเยอะเนาะนีะ่เดจอดส่งแถมีเพิ่นลงแค่นี้เลยแค่ยางลงมาน้่งไหโอ้แม่ท้ล้วคอยขึ้นดี่คอยตรงใจอดส่งเนีน่จอดส่งส่งคเดี๋ยวจเนาะเดี๋ยวรถขึ้นไปแว้ก่อนเนาะ อโอเคแต่จะหอยลงก่อนจะอย่าลืมเครื่องกินทานเด้อเออจะก่ลงเลี๋ยวก่องไปหายเพลินเด้แล้วนะพี่น้องเพลินมากินทานเพลินก่อนโอ้ยลูกชายเพลินพี่นอ้องเอ้ยลูกก็นยังน้อยเนะาะใครเป็นผู้หับจะสบายดีเด้อลูกสบายดีเป็นบ่านอเออคนมาขอนี่ยเหน,นื่อย ขอแสดงความเสียมกเสียใจน้ำไปเญา่ยเด้อบอลอยู่ข่นกระจึงแน่นมากเี่น้องเลยบริพนธ์คนเกิดไดเนี่ยไยากแค่นี้น้องป็นี่างลูกนกนุม่มีมมี่นางลูกนุกินหานนำปูคนในคือสวัสค์จันฟ้าปูคนกันหด ฝนตกตกีเลยนะเขายังฟอสบ่ได้น่เไไรหรอไลฟะไรดิแหละๆนอ่น้องบไ่ได้จักทีสร้างคุณน้อยนะตกเลยแบบคนเสียแบบมีโซ แม่เพื่อนข้างนอกนะก็บไดมีคนนะผนผัแห้งอยู่ข้างนอกผัดทำงานก่อนเราพนตกะนะผนกับบทันมาตั้งนั่งพอที่นั่งผล่ปเ็นนักเ่ง่อที่ดีตกมือเดียวหัวน้ามาลีรอเนาะนั่งัถ่บ้านถั่เมือง ก็คุด้นยปลายเนาะอลไอก็ได้เนาะไปหงไหมก็ไปหนังอยู่แถวครั้วคนละยมฝ่ายมฝนนอพที่นอกเลยเนี่ยทางไปทางมา ค้วนในมียังให้ซอยวะเนาะเอาเอาไปเพชรด้ยบ่ฮะยี่าได้โคกน้อยเนาะโคกไงป้าซัวใส่กระทามรึปล่าไปเลยซัวใส่กระทามรึเปล่ามันโคกน้อยเต็มพวกข้าวได้แบบมันยังเตาอยู่สักอย่างนะ โอ้ยนวดล้วว่าปากกะอยากอยู่ได้กินแล้วครับเจมีนากลังตำมั่งคุงชื่อป๋ามาปล่อยแล้วป๋าปล่อยอกบ๋าจิตหรือว่าชื่อันว่าโตงมาใช่หร่อ่า Xì nhạc Xì nhạc nằm vươn ừ. Ừ. ไปต่อก็ได้พี่น้องเนาะคาอยู่นี่โคโรรุ่นเบิอลมันจะได้ดึงหรือบ่ได้ดึงอะไรพวกรุยลงมามหาพวกอ้าวง่ะไปที่เดือยไปง่อยหันฆ่าจังท่อง ้าัวบ่ัวบ่ัข้นหัวบ่บดีเลยขัวไอกรตังกระนั่นมัถ้าว่าบดตอนเอาเล่าลงไปกับเอื้อนให้เล่าเดงไขหงอเนาะพอแบบบอเปื่อหมเปื่อนอ๋ม่คนมากกับผมมคนมากินทานก็อมังเนาบากเลยทางเปื่อนเนาะน้ำหมากน้ำนองไม่มีโมใ่ได้คนต๊แหนปลาลุงต้อลุงโต้งไ ลุงนายเขาลุงนายเขาออกดอกเนาะเป็นอสองเต้ามุงเลยเต้ามุงยี่สิบมุ้งเรอหับนุังเนาะนี่เฮ็ดไดนี่ย đây, แบบว่าเขาจะใช้รถไทแบบโบราณเลย โอ้มันโมเด็ตมันโมเด็ตเยอะยาบ้ามันไปบ่าด้นะกับพังเบิ้งเนาะถามคนมาพนเได้หลายคนที่หามปั๊มไปรถมันพากันขึ้นกับคนหน่อยเดียวป่ะจีบะนี่นั่นทังจําแล้วน่องกูไนกรเียกับ

ว่าเบิ่งเปอร์เซนต์เ hmm. บ <'t> ิ mm ้งเปอร์เซนผลกับ hmm. บ so, ัวมีดาที่วัดยุดเลยโจกหลายใช่ปะนองมาจากบรชงอืมาทางไกาแล้วนอกเขาอย่นว่าโจกไปเลยนะ่าแต่ว่ได้ป่าตงั้นน้ำยุ้ยจักบรรทงหัวใหญ่เลยบรรทกมันใสตัจะได้เันแหลก บ็สิมได้น่ะเป็นในวามาตั้งกายเป็นบมลูกเอาได้เพราะว่ามันเปื่อนเนาะเออมูนีเกื่อนไทยเปื่อจัเป็นมาาาเมื่อคีพื่อนชิโดเงาอยุกยันิ่เดอนกให้กระแ่้ำรบยอ่ะอือมาแล้วมาแล้วพูตัมังคุงโค้ยัก cho mừng nữa cho mừng nữa nào khác đó Ôi, mình chỉ lũ này nó Mưa xe đồng giang nhầm luôn nha hơi Ở mưa xuống xe đồng giang Hả? Mình, mình luật sát không sạc quá Ừ Thấy không? Được à, Ờ, เดียวว่าโหนี่นะวปมเม่นนะเออชื่อใหม่แล้วเลยเดวนี้เอาไปใช้เลยตัวนี้กใกาไปตักคุณมันจดนะคนโตนะหรือว่าใช้ยูนี่ก็อาอัมาตักอยู่นี่แล้วหอมมอดพี่เด้อหอมมอดพี่แล้ว เราบุกเองทานไงคะทานเกงกบุกเกงเกงเราะฉะนั้นเกง kin hoài, hoài, hoài là được. thôi. bánh gì có đấy, thơm ngon à? à, ở dưới này. บอบปกับพนรเนี่ยาค่ิน่็ดเกไหลบนนัวอยู่เป็นนปอมเ้เฮ้

โอ้เนาะฝ่าลงฝนตกเมื่อกึนยากพี่น้องเลย เดินเดินมันมูนีนเมาส์ไปจักเรียนมาแบบทั้งบ้านเพื่นหายเอาไปมือนี่เลยเข้าไปมือนี่เอาเราไ้เหพื่อนเช้าหาเพื่อนเช้า หนยา่ากั่่อโอ้หนึ่งพักกินแล้วกินแล้วฮะนีะย่างดอกเขาคนไก่อยไอ้เพิ่นภูม่าแต่ไกลก่อนสุกแล้วบ่เฮ้ย่ ว่าดอกม่านคนกนม้มันเหร็้วยมันหิวมันแซ่บแล้วนะอ่าดีแล้วกืดไปหมดเลยอะเถอเอาให้คะแนนเพื่อนหน้่บ่บ

เด้ท่านอีกสองสวยนี่เด้พ่อบอกไปถือไปเพิ่มรึถือถือเออถือไปบอกลงอีกกระเธอนในตักละกัเยาวกับลงบนเก้าหมดนี่พู๊บปุถือไปให้เพิ่มเรื่อยๆไปหลังไปเลย่อยฮะเออเออคือว่าพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวก็ห้าววันนี้ห้าวไดเนาะ

พี่บอตามหาองอะเนื uh> ้อโอเคสันพี um> ่น้องเลยเนาะเป็นใดกะพี่สด้ขอตจบคลิปก่อนเวลาหน้าทีกันยาวพอสมควรแล้วเนาะคราบว่าพิดพลาดประกันใดกะขอโทษขออภัยน้ำลายเด้อพี่น้องเด้อฮะขอกล้าวเข้ามาสบายดีพี่น้องบายบาย